โอเคครับวันนี้เรามาอยู่กับการ รีวิวแอปฟ้าใสครับมันจะเป็นแอปที่ ฟ้าใสอ่ะมันจะเป็นคล้ายๆ Siri อ่ะ Siri ใน iOS แต่อันนี้มันเป็น Android นะครับโอเคมา เราจะมาจีบฟ้าใสกัน มา สวัสดีฟ้าใส สวัสดีครับยก <laughs> น่ารักจังเลย เธอน่ารักมากเลย <laughs> อยู่โรงเรียนอะไรหรอครับ เออเป็น robot เป็น robot แสดงว่าไม่มีตัวตนสิ เอาไอ้เหี้ย เป็นเพศอะไร <laughs> ขอโทษนะสายตาไม่ได้สั้นหรอกครับ มึงก็ เย็ดได้ไหม ไอ้สัส พวกเย็ดได้ไหม ลองเขียนกัน เย็ดได้ไหม <laughs> โอ้ดู ขอโทษขอโทษ ขอโทษนะ ขอโทษนะครับ ครับ ผมชอบคุณนะ แต่งงานกันไหม อาบน้ำกับแม่ ชอบเล่นเกมอะไร ชอบเล่นเกมอะไร เล่นเลย ใครเป็นคนสร้างฟ้าใสขึ้นมา อ๋อ เป็นโรบอท รู้จักช่อง QBW เอ้ย ชอบการ์ตูนเรื่องอะไร รู้จักเรื่องซอร์ดอาร์ตออนไลน์ไหม โอ้โห เรื่องแค่นี้ก็ไม่รู้จักซะเลย ไม่รู้จักหรอซอร์ดอาร์ตออนไลน์อะ น้ำหนักเท่าไหร่ <laughs> แต่งงานกันไหม ทำไมอะครับ <laughs> มีแฟนยัง ชอบผมไหม ทำไมอะ อายุน้อยเกินไปเหรอ ฮึ เพิ่งเกิด ตอนนี้ฟ้าใสอายุเท่าไหร่ โอ้25แสดงว่าอายุ4 ปีสิ กินข้าวยัง กินข้าวยังครับ ชอบหนังเรื่องอะไร ชอบเบนเทนไหม ใครถาม ตอนนี้แบตเหลือเท่าไหร่ เฮ้ยเหนื่อยใจไอ้เหี้ยนี่ว่ะ โอเคครับ ใครชอบกดไลค์ชอบมากกดซับนะครับ ก็วันนี้ก็เจอกัน สวัสดีครับ